ยูกะทำไมในโลกของมอนสเตอร์นี่ช่างสวยงามเหลือเกินอ่ะ ไม่รู้สิยูโกะ งั้นเราลองไปดูอีกแล้วกันนะ Oh my god กิ่งไม้มันขยับได้ด้วยพี่เกิลดูนี่สิพี่เกิล ตาล มันคือ หุ่นยนต์นะ อยู่ตรงหน้า ว้าว ฉันเจอหุ่นยนต์ตัวเป็นๆด้วยล่ะ ว้าว ทำตัวสบายได้เลยนะ แล้วก็พี่ชื่อว่าเกิลนะ แล้วก็เป็นคนอยู่อาศัยในปราสาทแห่งนี้นะจ๊ะ ทำตัวสบายได้เลยนะ อ้อ แล้วก็พวกเธอชื่ออะไรกันบ้างเหรอ หนูชื่อยูโกะ หนูชื่อยูกะ โอเคยูโกะยูกะ เดี๋ยวพี่มานะ หนูรออยู่ในนี้เลยนะ